หลังจากที่ท่านโซลิวชิงชันเปิดใช้เคล็ดลับวิชาผู้ภาของเขาในการเข้าโจมตีพระเอกไปซึ่งการโจมตีที่รุนแรงมากๆมันก็ทำให้พ่อของพระเอกที่เห็นรวมถึงกลุ่มพันธมิตรของพระเอกคนอื่นๆพวกเขาเองก็ต่างพากันตกใจมากการโจมตีรุนแรงขนาดนี้เกรงว่ามู่เฉินยากจะสามารถรับมือได้แน่ๆแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่อย่างที่พวกเขาคิดนะครับซึ่งในตอนนี้การโจมตีถึงแม้จะรุนแรงมากๆพระเอกก็พยายามที่ใช้พลังของเขาทั้งหมดที่มีมันก็เป็นเคล็ดลับตาวิชาเฉลัวบรณะเป็นเคล็ดลับวิชาขั้นที่4นะครับผมในการโจมตีสวนกลับสกัดการโจมตีของทัพโซหลิวชิงชานเอาไว้ในตอนนี้พระเอกก็สามารถทำลายการโจมตีเคล็ดลับวิชาภูผาของทัพโซหลิวชิงชานได้จึงทำให้เหล่าผู้คนในอาณาจักรหลิวพวกเขาเองก็ต่างพากันตกใจมากพอสมควรนะครับในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้ถึงแม้พวกเขาจะไม่สามารถรับรู้ได้เลยนะครับว่าพระเอกนั้นได้รับพลังมาจากไหนแต่สามารถป้องกันการโจมตีของทัพโซหลิวชิงชานได้นั้นก็ถือว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งมากพอสมควรแล้วแม้แต่กระทั่งโซหลิวชิงชานเองตัวเขาเองก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับไม่คิดเลยว่าความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้มันจะสามารถเทียบเท่าเขาได้แล้วนะครับแต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าในการต่อสู้ในวันนี้จะพ่ายแพ้ในการต่อสู้กับพระเอกแต่อย่างใดนะครับเนื่องด้วยที่ก็พอจะรับรู้ว่าพระเอกได้รับพลังมาพลังนี้ก็คงจะอยู่ได้ไม่นานถ้าเกิดว่าตัวเขาสามารถยื้อพลังในการต่อสู้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้พลังของพระเอกก็คงจะอ่อนแอลงนะครับสุดท้ายก็จะสามารถจัดการฆ่าพระเอกได้อยู่ดีในตอนนี้ท่านโซลิวจิงซานเองเปิดใช้รูปแบบเคล็ดวิชาลับของเขาอีกหนึ่งขั้นเป็นเคล็ดลับวิชาสัตว์อสูรนะครับแถมสัตว์อสูรนี้มันก็เป็นสัตว์อสูรเทพอีกด้วยในการเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับจึงทำให้แม่นางทางเซียนเอ๋อรวมถึงคนอื่นๆเองพวกเขาเองก็ต่างพากันตกใจและก็เป็นห่วงพระเอกมากๆนะครับเนื่องด้วยที่เคล็ดลับวิชาสัตว์อสูรของท้าวโซหลิวจิงซานนั้นเป็นเคล็ดลับสัตว์อสูรเทพเลยก็ว่าได้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับสัตว์อสูรของพวกเขาที่มีอยู่ในตอนนี้เกรงว่าไม่สามารถรับมือต่อสู้ได้แน่ๆนะครับผมการโจมตีเดียวก็อาจจะทำให้พวกเขาตายได้เลยนะครับแม้ว่าพ่อของพระเอกเองตัวเขาจะเป็นห่วงลูกชายของเขามากในการโจมตีในครั้งนี้อยากที่จะสามารถรับได้แน่ๆแต่ถ้าเกิดว่ายื่นมือเข้าไปช่วยแล้วล่ะก็มันก็เป็นเพียงแค่ภาระให้ลูกชายเท่านั้นนะครับก็ทำได้เพียงแค่ภาวนาในใจให้ลูกชายของเขาสามารถโจมตีรับมือกับการโจมตีของทัพโซหลิวจึงซานได้เท่านั้นนะครับทางด้านของพระเอกเองตัวเขาที่พยายามป้องกันการโจมตีของทัพโซหลิวจึงซานเอาไว้ด้วยเคล็ดลับวิชาต้าเฉินหลัวมราระดับ4ของเขาแต่ทว่าการโจมตีนี้มันก็รุนแรงจนเกินไปนะครับผมพระเอกถึงแม้ว่าจะใช้ในการโจมตีสวนกลับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีได้อยู่ดีนะครับพระเอกถูกการโจมตีจนลอยกระเด็นออกไปร่างกายของเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสมากพอสมควรนะครับผมในตอนนี้แทบที่จะมีแรงลุกขึ้นมาในการต่อสู้ได้อีกครั้งแล้วจึงทำให้พ่อของพระเอกรวมถึงคนอื่นๆพวกเขาก็พยายามวิ่งเข้ามาในการรับตัวพระเอกเอาไว้แต่พระเอกก็ได้ห้ามทุกคนเอาไว้ ตัวเขายังมีแรงสู้ต่อห้ามให้ใครเข้ามายุ่งในการต่อสู้นี้เป็นอันเด็ดขาดทุกคนก็ต้องรีบทำตามคำสั่งของพระเอกไปนะครับถึงแม้ว่าในใจลึกอยากจะเข้ามาช่วยพระเอกก็ตามแถมตัวนกกระจอกจิวโยสาวตัวเธอก็พยายามที่จะห้ามพระเอกเอาไว้ว่าให้พระเอกนั้นรีบพาพ่อแล้วก็หนีออกไปจากที่นี่มันยังพอที่จะมีโอกาสในการหนีรอดออกไปจากที่นี่ได้แต่พอพระเอกได้หันไปเจอคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นลุงของเขารวมถึงคนที่เขานั้นได้เคยรู้จักแม่นางถังเซียนเอ๋อเองก็ตามนะครับพระเอกยิ่งจะไม่ให้ใครนั้นมาตายอยู่ในสถานที่นี้เป็นอันเด็ดขาดถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะต้องตายแต่ก็จะช่วยเหลือทุกคนให้ได้เหมือนกันนะครับถึงแม้นกกระจอกจิวโยตัวเธอก็พยายามที่จะห้ามพระเอกเอาไว้นะครับแต่เนื่องด้วยที่มันเป็นการตัดสินใจของพระเอกแล้วตัวเธอก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใดนะครับส่งมอบพลังให้พระเอกต่อไปฟื้นฟูร่างกายของพระเอกให้กลับมาต่อสู้ได้อีกครั้งนะครับแต่ร่างกายของพระเอกในตอนนี้แทบที่ไม่สามารถรับได้ไหวแล้วกับพลังของพระเอกในตอนนี้อยู่เพียงแค่รับจักรวิญญาณขั้นปลายนะครับผมในการที่จะรับพลังแข็งแกร่งขนาดนี้ได้นะร่างกายก็เลยแทบที่ไม่สามารถทนได้ไหวแล้วนะครับร่างกายของพระเอกในตอนนี้มันกำลังร้าวไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าทนทานในการต่อสู้ไปอีกนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะทำให้ร่างกายแหลกสลายไปเลยก็ว่าได้แต่ในตอนนี้พระเอกก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับตัวเขานั้นก็ได้ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งทางเดียวที่เขานั้นจะสามารถเอาชนะได้มันก็คงจะต้องเป็นวิธีนี้เท่านั้นนะครับพระเอกในตอนนี้เปิดใช้รูปแบบค่ายกลวิญญาณของเขานำเอาตราสัญลักษณ์ค่ายกลจำนวนมากในการปรากฏตัวออกมาเพื่อหลอมรวมในการเป็นค่ายกลระดับ3นั่นเองนะครับจึงทำให้ผู้คนเทียนเช่นนี้โดยเฉพาะคนที่เคยต่อสู้กับพระเอกนะครับหลิวมู่ไปหรือว่าท่านโสรองของอาณาจักรหลิวนั่นเองพวกเขาก็พอจะรับรู้ได้เลยนะครับว่าค่ายกลวิญญาณที่พระเอกสร้างขึ้นมันยากที่สามารถต่อกรได้แน่ๆถ้าเกิดว่าเป็นค่ายกลระดับ3จริงๆแม้แต่กระทั่งท่านโซหลิวจิงซานก็ยากที่จะสามารถรับมือกับค่ายกลนี้ได้ในตอนนี้พระเอกเปิดใช้รูปแบบค่ายกลวิญญาณของเขาเข้าสู่สภาวะค่ายพลังจิตนะครับเพื่อทำการสร้างค่ายกลระดับ3ขึ้นมานั่นเองจึงทำให้ท่านโซหลิวจิงซานที่เห็นเช่นนี้แล้วนะครับตัวเขาก็พอจะรับรู้ได้เลยในการสร้างค่ายกลระดับ3นี้ขึ้นมาถ้าเกิดว่าสร้างขึ้นมาสำเร็จแล้วตัวเขาไม่สามารถต้านทานการโจมตีนี้แน่แต่ก็ยังมีความมั่นใจเหมือนกันนะครับเพราะในการสร้างค่ายกลระดับ3ได้นั้นมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับแถมถ้าเกิดว่าไม่มีสมาธิมันไม่สามารถสร้างค่ายกลวิญญาณขึ้นมาได้แน่ๆตัวเขาก็พยายามพุ่งเข้าไปในการโจมตีพระเอกนะครับเพื่อขัดขวางสมาธิของพระเอกเอาไว้แต่ว่าถึงแม้ว่าจะโจมตีเข้าใส่พระเอกไปในรูปแบบไหนก็ตามนะครับพระเอกก็ยังสามารถกระโดดหลบการโจมตีได้อยู่ดีในตอนนี้ตัวเขาก็พอจะรับรู้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเช่นนี้ต่อไปพระเอกก็คงจะสามารถเข้าสู่ในสภาวะห้วงพลังจิตได้ในการสร้างค่ายกลวิญญาณระดับ3นั้นมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปสำหรับไอเด็กคนนี้ตัวเขาก็คิดว่าจะต้องเอาจริงในการจัดการต่อสู้กับพระเอกแล้วเพราะถ้าเกิดสร้างค่ายกลระดับ3ขึ้นมาสำเร็จได้ จะไม่มีโอกาสในการเอาชนะพระเอกได้แน่ๆในตอนนี้ท่านโซหลิวจิงซานเปิดใช้รูปแบบสัตว์วิญญาณเทพของเขานะครับและก็ใช้ร่างกายของตนเองผสานจิตวิญญาณเข้าใส่ในปีศาจเทพตนนี้นะครับเกิดการหลอมรวมการประสานพลังกันเกิดขึ้นแต่มันก็จะมีผลกระทบกับผู้ใช้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเอาชนะพระเอกได้เขาก็จะยอมทำเหมือนกันแพ้ไม่ได้นะครับไม่ยอมเสียหน้าเป็นอันเด็ดขาดถึงแม้ว่าจะเป็นอันตรายก็ตามนะครับในตอนนี้ท่านโซหลิวจิงซานเปิดใช้รูปแบบสัตว์วิญญาณเทพของเขาในการเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับจึงทำให้พ่อของพระเอกรวมถึงคนอื่นที่เห็นพวกเขาก็ต่างพากันตกใจมากพวกเขารับรู้ได้เลยว่าในการโจมตีสุดแข็งแกร่งนี้ยังไงพระเอกไม่สามารถรับการโจมตีได้แน่ๆเพราะก็ยังไม่สามารถสร้างค่ายกลวิญญาณขึ้นมาได้เลยนะครับทุกคนก็ไว้อะไรรอเร็วนะฮะแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับในตอนนี้พระเอกสามารถเปิดใช้รูปแบบค่ายกลวิญญาณระดับ3ได้มันก็เป็นค่ายกลบุปผานะครับในการป้องกันการโจมตีของท่านโซหลิวจิงซานเอาไว้มันก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับค่ายกลระดับ3สามารถต้านทานการโจมตีสุดแข็งแกร่งท่านโซหลิวจิงซานได้จึงทำให้ท่านโซหลิวจิงซานในตอนนี้ตัวเขาเองก็ตกใจมากพอสมควรนะครับไม่คิดเลยว่าพระเอกจะสามารถเข้าสู่สภาวะจิตเปิดใช้รูปแบบค่ายกลวิญญาณระดับ3ได้ในตอนนี้ตัวเขาก็ได้ทำการโจมตีพระเอกไปอีกครั้งนะครับด้วยเคล็ดลับวิชาสัตว์อสูรเทพในการเข้าโจมตีพระเอกไปอีกครั้งเป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาที่จะสามารถใช้ได้แล้วในตอนนี้นะครับแต่พระเอกก็ไม่ได้เกรงกลัวเหมือนกันนะครับพระเอกเปิดใช้รูปแบบค่ายกลบุปผาค่ายกลระดับ3ในการเข้าโจมตีทัพโซหลิวจิงซานสวนกลับไปนะครับจึงทำให้การต่อสู้การโจมตีที่เข้าพละพลังกันไปในระดับพลังที่แข็งแกร่งมากๆนะครับก็ทำให้ทั่วบริเวณรอบๆโผยพุ่งไปด้วยพลังออร่าอันมหาศาลแทบที่จะทำให้ห้วงอวกาศถูกชี้ขาดเลยก็ว่าได้นะครับจึงทำให้ทุกคนก็ต้องรีบใช้พลังบาเรียป้องกันในการป้องกันการโจมตีนี้เอาไว้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าไม่ป้องกันร่างกายของพวกเขาก็คงจะแหลกสลายในการโจมตีนี้เลยก็ว่าได้แต่ก็ดูเหมือนว่าในการปะทะพลังของทั้งสองคนนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของพระเอกที่เหนือกว่าการโจมตีของพระเอกที่รุนแรงก็ทำให้พระเอกสามารถทำลายการโจมตีของท่านโซหลิวจิงซานได้จึงทำให้ผู้คนเตี้ยนเช่นนี้รวมถึงอาณาจักรหลิวเองนะครับพวกเขาก็ต่างพากันตกใจมากๆนะครับเพราะเนื่องด้วยที่สัมผัสได้เลยว่าท่านโซหลิวจิงซานในตอนนี้ไม่มีพลังหลงเหลือในการโจมตีอีกต่อไปแล้วต่างจากที่พระเอกนั้นยังพอที่จะสามารถต่อสู้ได้ในตอนนี้พระเอกก็ได้ทำการเปิดใช้รูปแบบค่ายกลบุปผาของเขาอีกครั้งในการเข้าโจมตีท่านโซหลิวจิงซานไปนะครับท่านโซหลิวจิงซานที่เห็นการโจมตีนี้ตัวเขาก็พอจะรับรู้ได้เลยว่าไม่สามารถต้านทานการโจมตีได้แน่พยายามที่จะหนีออกไปจากที่นี่วิ่งหัวซุกหัวซุนกันเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายไม่สามารถหนีออกจากการโจมตีของพระเอกได้การโจมตีของพระเอกพุ่งเข้าโจมตีเข้าใส่ร่างกายของท่านโซหลิวจิงซานแม้แต่กระทั่งสัตว์วิญญาณเทพของเขานะครับก็ถูกการโจมตีจนร่างแหลกสลายตายไปในที่สุดนะครับก็ทำให้ผู้คนของอาณาจักรหลิวเองพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่ยืนอึ้งอ้าปากค้างเท่านั้น ไม่คิดเลยว่าพระเอกจะสามารถจัดการฆ่าพ่อของเขาได้ รวมถึงพันธมิตรอาณาจักรอื่นๆที่ยอมเข้าร่วมกับอาณาจักรหลิว ในตอนนี้ก็ต้องพากันรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดไปเหมือนกันนะครับ แต่ทางด้านของกลุ่มพ่อของพระเอกนั้น พวกเขาก็ต่างพากันดีใจมากๆนะครับที่พระเอกสามารถเอาชนะท่านโซหลิวจิงซานได้ พวกเขาก็จะเป็นผู้ชนะในการต่อสู้นี้เหมือนกันนะครับ ในตอนนี้ก็จะทำให้พวกเขาก็ต่างกันชื่นชมพ่อของพระเอกเลย เลี้ยงลูกมายังไง ถึงทำให้ลูกชายแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ แต่ตัวพ่อของพระเอกเองก็ยังรู้สึกสงสัยในตัวลูกชายของเขาเหมือนกันนะครับพอจะรับรู้ได้เลยว่าลูกชายของเขาก็คงจะต้องยืมพลังของใครบางคนในการช่วยเหลือให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นแน่ๆ ก็ทำได้เพียงแค่สงสัยไปเท่านั้นนะครับ แต่ทางฝั่งของพระเอกเองที่ใช้พลังมากเกินไปนะครับ ร่างกายแทบที่จะไม่สามารถทนได้ไหว ตัวเขาก็ได้หมดสติจากการหมดพลังไปเหมือนกันนะครับ แต่ก็จบไปใน EP นี้ก่อนนะครับ EP ที่ 23 นะครับ EP ที่ล่าสุดแล้ว EP หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันในสัปดาห์หน้าทุกวันศุกร์นะครับ เรื่องนี้สามารถดูแบบเต็มถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ app iQIYI เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย